ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ภัยแล้งในประเทศปาเลาซึ่งเป็นประเทศในหมู่เกาะเล็กๆบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังจะขาดแคลนน้ำอย่างสิ้นเชิงครับ ปาเลาประเทศเล็กๆในหมู่เกาะแปซิฟิกถูกภัยแล้งเล่นงานอย่างหนักจนขาดแคลนน้ำอย่างสิ้นเชิงในเดือนนี้นะครับทางการต้องร้องขอความช่วยเหลือเร่งด่วนไปยังไต้หวันและญี่ปุ่นให้ขนส่งน้ำมาให้เดือนที่แล้วปาเลาซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราว 18,000 คนเพิ่งเป็นประเทศหมู่เกาะในแปซิฟิกประเทศล่าสุดนะครับประกาศสภาวะฉุกเฉินโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าสภาฉุกเฉินแห่งชาติหรือ NEC หารือถึงเรื่องยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาภัยแล้งรายงานของ NEC ที่นำเสนอต่อประธานาธิบดีระบุนะครับว่าหากประเมินตามระดับน้ำในปัจจุบันอัตราการใช้น้ำและคาดการณ์ว่าสถานการณ์ภัยแล้งไม่ลดน้อยถอยลงไปปาเลาจะขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าการส่งน้ำประปาในกรุงคอเราต้องปันส่วนน้ำส่งได้สูงสุดวันละไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับโรงเรียนหลายแห่งปิดเรียนเพียงครึ่งวันเพราะไม่มีน้ำให้นักเรียนดื่มและขวดน้ำกลายเป็นของหายากในเมืองหลวงเมื่อประชาชนต้องกักตุนเอาไว้ขณะนี้ NEC ติดต่อกับรัฐบาลญี่ปุ่นและไต้หวันแล้วเพื่อขอสนับสนุนให้ขนส่งน้ำมาให้ขณะที่ขอให้กองทัพสหรัฐส่งระบบกรองน้ำแบบพกพาเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังรุนแรงมากในปีนี้ครับ กลับมาที่สถานการณ์ในประเทศไทยพายุวาตภัยที่พัดถล่มบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานทำให้จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกล่าสุดนะครับทางการได้ส่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรและกำลังทหารเร่งช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอนางรองนะครับหลังถูกพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกพัดกระหน่ำบ้านเรือนเสียหายนับร้อยหลังคาเรือนทั้ง 14 หมู่บ้านเมื่อเย็นวานที่ผ่านมานะครับและยังมีบ้านเรือนของราษฎรสถานีตำรวจโรงเรียนยุ้งข้าวและคอกสัตว์ถูกพายุพัดลูกเห็บตกใส่ได้รับความเสียหายเบื้องต้นประเมินมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทนะครับยังมีประชาชนถูกพายุพัดเศษวัสดุกระเด็นใส่ได้รับบาดเจ็บที่ขา 2 รายนะครับต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าหักโค่นหลายต้นทำให้ไฟฟ้าดับตลอดทั้งคืนล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับแจกถุงยางชีพและซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับราษฎรนะครับนอกจากอำเภอปะคำอำเภอนางรองอำเภอละหานทรายประโคนชัยและอำเภอเฉลิมพระเกียรติโนนดินแดงแล้วนะครับข้อมูลจากทางอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายมากกว่า 300 หลังคาเรือนครับ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่บริเวณของประเทศไทยตอนบนนั้นอุณหภูมิยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับถ้ามาดูอุณหภูมิที่กำลังไต่ระดับความสูงวันนี้อยู่ในเกณฑ์ร้อนจัดแล้วนะครับโดยสูงสุดนั้นอยู่ในบริเวณของพื้นที่จังหวัดลำปางครับอุณหภูมิในช่วงของ 16 นาฬิกาวันนี้สูงขึ้นไปอยู่ที่ 41.3 องศาเซลเซียสนอกเหนือจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์หรือว่าที่จังหวัดพิษณุโลกอุณหภูมิก็สูงขึ้นไป 40 องศาเซลเซียสแต่ถ้าดูภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์นะครับจะเห็นได้ว่ายังคงที่จะเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองหรือว่าลมกระโชกแรงเมื่อมีมวลอากาศเย็นเข้ามานะครับแต่ในระยะนี้นะครับยังไม่เห็นสัญญาณหรือว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนนะครับนอกเหนือจากคลื่นลมบริเวณของทะเลจีนใต้ที่จะพัดนำลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาปกคลุมครับมาดูภาพรวมที่จะต้องเฝ้าระวังตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะว่าอุณหภูมิในเดือนเมษายนจะเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดในช่วงของฤดูร้อนนะครับภาพรวมของการประเมินกันนะครับจะเห็นว่าฝนนั้นจะมีมากกว่าปีที่แล้วแต่อุณหภูมินั้นค่าเฉลี่ยก็สูงกว่าเกณฑ์ปกติครับโดยเฉพาะอุณหภูมิในปีนี้จะสูงขึ้นไป 40-44 องศาเซลเซียสในพื้นที่บริเวณของทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับส่วนบริเวณของพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครมีการประเมินไว้อุณหภูมิจะอยู่ที่ 40-43 องศาเซลเซียสแต่ถ้ามาดูเฉพาะในกรุงเทพมหานครอุณหภูมิที่จะมีโอกาสสูงขึ้นไปอยู่ในเกณฑ์ 37-38 องศาเซลเซียสเพราะในช่วงบ่ายจะมีลมทะเลจากบริเวณของอ่าวไทยเข้ามาช่วยนะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ 40-42 องศาเซลเซียสส่วนปริมาณของฝนจะเห็นนะครับว่า 70-100 มิลลิเมตรเป็นค่าฝนที่มากกว่าพื้นที่อื่นๆส่วนในกรุงเทพก็เช่นเดียวกันนะครับในช่วงของเดือนเมษายนมีค่าเฉลี่ยฝนที่อยู่ที่ 50-100 มิลลิเมตรครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังครับแต่ถ้ามาดูในระยะอันใกล้ที่จะต้องจับตากันสำหรับบริเวณของอุณหภูมิความร้อนจัดในพื้นที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับจะต้องจับตาครับเพราะว่าจังหวัดเหล่านี้นะครับจะเห็นว่าอุณหภูมินั้นจะอยู่ในเกณฑ์ร้อนจัดทั้งสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดตากนะครับที่วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 41 องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะ 41 องศาเซลเซียสพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูทางภาคอีสานนครสวรรค์ในพื้นที่ภาคกลาง 40 องศาเซลเซียสและจะเป็นเช่นนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับส่วนบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานนั้นเพชรบูรณ์ชัยภูมิรวมถึงพื้นที่บริเวณของมหาสารคามนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ 40 องศาเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังตลอดไปจนถึงของช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับแต่ถ้าดูในระยะคาดการณ์นะครับสำหรับฝนที่จะตกในช่วงของสงกรานต์นั้นมีโอกาสที่จะตกได้หลังจากวันที่ 15 16 17 ไปแล้วโดยเฉพาะในภาคเหนือครับก็จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความร้อนลงได้ครับ นอกจากพื้นที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ความร้อนและความแห้งแล้งแล้วนะครับความร้อนและความแห้งแล้งเหล่านี้ยังคงส่งผลกระทบกับการปลูกพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ที่ฤดูนี้ก็จะเป็นช่วงผลิตของการเก็บเกี่ยวผลไม้ต่างๆนะครับเพราะว่าเวลานี้นะครับถ้าไปดูพื้นที่ภาคตะวันออกได้รับความเสียหายผลไม้ลดลงไป 10% ครับ ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยออกมานะครับว่าสำหรับสถานการณ์การปลูกพืชผักรวมถึงการปลูกผลไม้ณขณะนี้นะครับบริเวณของพื้นที่ทางภาคตะวันออกได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวนครับทั้งร้อนฝนครับและสถานการณ์ภัยแล้งคาดการณ์กันว่าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะจะลดลงไป 10% นะครับยกเว้นลำกองที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับทำให้ต้องปรับแนวทางในการบริหารจัดการและเน้นการปรับสมดุลทางกลไกของตลาดขณะที่มีการคาดการณ์กันนะครับว่าผลไม้ในปีนี้จะต้องมีราคาที่แพงขึ้นครับ มาดูพื้นที่ความเสียหายณขณะนี้นะครับจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณของสตูลนั้นได้รับความเสียหายไปแล้วนะครับ400 กว่าไร่ครับส่วนพื้นที่ในการปลูกผลไม้ทางพื้นที่ภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยองจันทบุรีจังหวัดตราดซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของการปลูกผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดนะครับปีนี้ผลลดลงไป 10% ครับเพราะฉะนั้นครับปีนี้จะต้องแบกรับเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งที่เผชิญอยู่ก็จะต้องรับมือกับเรื่องของผลไม้ที่ราคาแพงขึ้นนั่นเองครับ และปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิสูงสุดวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 41 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่หนองคายจังหวัดเลยนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์มีความร้อนจัดสะสมอยู่นะครับส่วนบริเวณของพื้นที่ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยส่วนภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 41 องศาเซลเซียสนครสวรรค์ลพบุรีกาญจนบุรีภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนอากาศร้อนตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ส่วนมากตอนล่างของภาคเพชรบุรีประจวบสุราษฎร์ธานีสงขลาปัตตานีนราธิวาสปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนอากาศร้อนตอนกลางวันครับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ